สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการ CEO Talk ครับ รายการของเรายังคงมีคำตอบดีๆ มาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ จากแขกรับเชิญคนพิเศษของเรา ท่านประธานกรรมการบริหารบริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีเรื่องคำถามที่ชื่อสั้นๆอีกแล้วครับคุณหมอว่าคิดนอกกรอบ คือน้องที่ถามมาเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ๆนะครับเขาบอกคุณหมอครับ ผมเคยได้ยินว่าในโลกใบนี้เนี่ยคนที่จะประสบความสำเร็จ มักจะเป็นคนที่คิดนอกกรอบ คุณหมอมีความเห็นต่อ คำว่าคิดนอกกรอบนี้ยังไง แล้วมันจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้จริงหรือเปล่าครับ
เขาคงพยายามจะอธิบายว่าในโลกใบนี้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเร็วความคิดของผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงเร็ว
ครับ
ความคิดของสังคมเปลี่ยนแปลงเร็ว เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงเร็ว
ครับ
คำว่าคิดนอกกรอบแปลว่าอย่ายึดติด
ครับ
อย่ายึดติดกับสิ่งเก่าๆ และท่องว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นตลอดเวลา
ครับ
นะคะ ให้มีความคิดใหม่ๆ ให้มีความคิดสร้างสรรค์ให้มีความคิดที่แตกต่าง
ครับ
เพราะว่าเวลานี้โลกต้องการความแตกต่าง
อืม ครับ
อย่างเช่นถ้าเราเปิดร้านขายกาแฟ
ครับ
แล้วก็มีคนมาเปิดกาแฟเหมือนเราไปหมด 18 ร้านรอบๆ ก็คงจะเจ๊งทั้ง
อืม
18 ร้าน
ครับ
แต่ร้านที่น่าจะขายดีก็คือกาแฟที่น่าจะมีอะไรที่ใหม่ๆ และแตกต่างแน่นอนค่ะ
อา ครับ
พอเราคิดนอกกรอบไปปุ๊บ แป๊บเดียวก็จะมีคนเนี่ยคิดตามเรา เราก็ต้องหนีไปอ่ะ
ครับ
เหมือนกับที่ว่า Blue Ocean เนี่ย
ครับ
Blue Ocean ไม่นานก็จะกลายเป็นทะเลแดง
ครับ
Red Ocean
ครับ
เราก็ต้องวิ่งไปหา Blue Ocean ใหม่ๆนะคะ
ครับ
นี่ความคิดนอกกรอบหมายถึงว่าการสร้างสรรค์สิ่งที่แปลกและแตกต่าง แต่นอกกรอบออกไปเนี่ยต้องไม่หลุดโลกนะ
ครีเอทิฟ อาครับ
นอกกรอบแต่ไม่หลุดโลกแปลว่านอกกรอบแต่คนสนใจเพราะมันแตกต่าง
ครับ ครับ
แต่ไม่ใช่นอกกรอบแล้วคนไม่เอาเพราะมันเกินกว่าจะรับได้
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นในสิ่งนี้ก็ต้องมองว่าก่อนที่เราจะรู้ว่านอกกรอบเป็นยังไง
ครับ
เราต้องรู้ว่าในกรอบมันคืออะไร
ครับ
ใช่ไหมคะ ในกรอบนั้นนะคืออาจจะเป็นกรอบความคิดที่เป็น theory เก่าๆ ทฤษฎีเก่าๆ วันนี้ต้องตอบว่าทำไมทฤษฎีนี้มันใช้ไม่ได้
ครับ ครับ
ทำไมสตีฟ จ็อบส์ถึงคิดนอกกรอบและประสบความสำเร็จ เพราะเขากำลังมองว่าคนในโลกใบนี้ต้องการอะไร
ครับ
ต้องการคอมพิวเตอร์ที่เล็กกระทัดรัด ไม่ได้ต้องการที่มันใหญ่กองเบอะบะต้องการที่จะพกติดตัวไปได้
ครับ
และต้องการที่จะให้มันทำหน้าที่ได้มากกว่าโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
ครับ
นี่คือคิดนอกกรอบ แต่มันเป็นนอกกรอบที่โดนใจคนไง
อืม
มันตรงกับวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่เขาอยากได้
ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อสตีฟ
ครับ
จ็อบส์คิดนอกกรอบนอกเลย แต่ไปทำคอมพิวเตอร์ชนิดที่ต้องเข็นเอา มันก็คงเจ๊ง
อา ครับ
ใช่ไหมคะ เป็นต้นนะคะ
ซึ่งความนอกกรอบที่พูดถึงที่ไม่หลุดโลกเนี่ย มันหมายถึงนอกกรอบที่มีความเป็นไปได้
เป็นไปได้และเป็นที่ต้องการ
และเป็นที่ต้องการ สองอย่างนี้น่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ความสำเร็จของเราเนี่ยต้องยอมรับว่าอะไรก็ตามที่เราทำก่อน
ค่ะ
สักพักหนึ่งเดี๋ยวจะมีคนทำตาม แต่อะไรที่มันแตกต่างและสร้างสรรค์เนี่ยมันหมายถึงการสร้าง
ใช่
เขาเรียกว่า
มันเป็น branding
ความทรงจำเป็น branding ที่คนจะรู้สึกต่อเราว่าเราคือ
มันเป็น branding
leader อะ
เราคือผู้นำในทุกๆเรื่องไม่ว่าอะไรเกิดมาเราคือผู้นำเราคือผู้นำเราคือผู้นำเพราะฉะนั้นอะไรเกิดใหม่คนก็จะให้ความสนใจ
เราคือผู้นำ ครับ
แต่ถ้าเราเกิดมายอมเป็นแต่ผู้ตามเนี่ยผู้ตามย่อมไม่ได้เท่าผู้นำอยู่แล้วมาเป็นเบอร์2ยังไงมันก็สู้คนที่มาเป็นเบอร์1ไม่ได้
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรียนรู้จะเป็นผู้ตามเนี่ยความสำเร็จมันจะสั้นแล้วก็แคบ
ครับ
แล้วก็ไม่นานแล้วก็อาจจะไม่สำเร็จก็ได้
ครับ
นะคะแต่ความเป็นผู้นำคิดนอกกรอบเนี่ยก็มีความเสี่ยงมาเป็นตัวกำกับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำให้ความเสี่ยงน้อยลงในการคิดนอกกรอบก็คือต้องทำวิจัยความต้องการของผู้บริโภคให้ได้ก่อน
อา ครับ
นะคะวิจัยความต้องการของคนที่อยู่ร่วมด้วยในสังคมขณะนี้ว่าเขาต้องการอะไรกันแน่
ครับคือความคิดนอกกรอบที่ว่าเนี่ยต้องปัจจุบันนี้คงต้องอาศัยความคิดสร้างสรรค์ที่เยอะมากทีเดียวนะครับเหมือนอย่างเราไปทานกล้วยอบน้ำผึ้งนะครับคุณหมอ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ในสมัยก่อนกล้วยอบน้ำผึ้งเนี่ยเขาจะใส่กล่องใสๆและกล้วยก็จะเหนียวๆติดกันไปหมด
ใช่ ใช่
นะซึ่งเปิดกล่องทีหนึ่งเวลาจะกินปั๊บต้องคอยแงะ
ลำบากยากเย็น
ลำบากแต่เดี๋ยวนี้เขาก็ทำแพ็กเกจสวยมาก
โอ้หรูมากเลย
แล้วก็กล้วย1ชิ้นต่อซอง1ซองแปลว่าถ้าจะกินกล้วยชิ้นเดียวก็คือฉีกซองซองเดียว
ใช่ แล้วยังเก็บซองที่เหลือให้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัยแล้วก็ถูกสุขลักษณะได
เหมือนเดิมและปลอดภัยได้ อันนี้เป็นนอกกรอบอย่างหนึ่งซึ่ง
้ แค่นี้ ใช่ค่ะซึ่งดี
สะดวกและตรงกับความต้องการเนี่ยครับคือตัวอย่างที่กำลังจะบอกว่าไม่หลุดโลก
ค่ะซึ่งดี ค่ะ ค่ะ
นะครับและผมก็เชื่อมั่นว่าวันนี้เรื่องของความคิดนอกกรอบกับไอเดียเนี่ยคงจะต้องอยู่ภายใต้สถานการณ์และจังหวะที่เหมาะสมด้วยนะครับคุณหมอ
แต่หมอชอบไอเดียนี้นะคะเพราะหมอก็เป็นคนคิดนอกกรอบตลอดเวลานะคะหมอก็เป็นคนที่
ครับ
Giffarine ก็โฆษณาเป็นบริษัทแรกโดยที่
ครับ
เขาก็ว่ากันว่าขายตรงห้ามโฆษณาแต่เราก็มองว่าไม่เห็นเป็นไรเลยการที่เราจะ
ครับ
branding ให้คนทั้งประเทศรู้จักและทำให้นักธุรกิจของเราทำงานง่ายก็เป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่เหรอนี่ก็คือความคิดนอกกรอบเมื่อ16ปีที่แล้ว
ครับ ครับเอาละครับวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะครับพบกับผมและคุณหมอได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
นะคะ